เออ
ญาติโยมพระเด้เพิ่นเหมาเรือไปลอยอังคารอดีตเจ้าอาวาส
เออ
เพิ่นส่วนมากเนาะคนเฮาเวลา ลอยอังคารเนี้ยก็จะเหมารถเหมาเรือไปแถวขอนแก่นนี่ก็เหมาไปพุ่นละแม่น้ำโขงพุ่นละค่ะ
เออ อืม อืม
อันนี้เพิ่นก็ไปลอยอังคารอดีตเจ้าอาวาสบัดนี้เรือมันรับน้ำหนักบ่ไหวเด้ค่ะมันล่มกลางแม่น้ำโขงเด้ค่ะ22ชีวิต
เป็นได้ปะเนี่ย
โชคดีที่บ่มีไผเป็นหยังลอยคอกัน
โอ้
ที่วัดหินหมากเป้งพ่อใหญ่เคยไปไหม
เคยไป
แม่นบ่วัดหินหมากเป้งนะ
อืม
ตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่
ป๊าดระหว่างคนกับเรือเนาะ
ค่ะ
มันก็ปริ่มน้ำเกินไปไหมหรือยังไง
มันปิมน้ำจังหวัดศรีอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ
อืมอืม
เหตุเกิดเรือล่มกลางแม่น้ำโขงเด้ค่ะด้านหลังวัดหินหมากเป้งอะค่ะแม่เพ็ญก็เคยไปวัดหินหมากเป้งอะค่ะ ผู้โดยสารที่อยู่ในเรือเนี่ยทั้งหมดมี22คน22ชีวิตโดยผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
มันไม่ลึกเหรอ
มันก็ลึกอยู่แต่ว่ามันมีโฟมมีบางคนก็มีเสื้อชูชีพแล้วก็มีโฟม้ค่ะก็เลยได้จับค่ะพยุงอยู่ค่ะ
โอ อืมอืม
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีญาติโยมรวมทั้งเกจิอาจารย์ดังในจังหวัดหนองคายรวมตัวกัน22ชีวิต ได้ว่าจ้างเรือของชาวบ้านในพื้นที่3ลำเด้ก่อนผูกเรือทั้ง3ลำติดกันเพื่อทำพิธีลอยอังคารหลวงปู่พิชิต ชิดมาโรประธานสงฆ์วัดป่ากรุงเจริญธรรมอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์อดีตเจ้าอาวาสวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายที่ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 25 ธันวาได้ทำการประชุมเพลิงไปเมื่อ วันที่ 31 ธันวาที่ผ่านมา ขณะที่เรือแล่นมาถึงบริเวณกลางแม่น้ำโขงจำนวนผู้โดยสารทั้ง 22 คนน่ะ ทำให้เรือมันรับน้ำหนักบ่ไหว
โอ้ไม่ไหวหรอก
ก็เลยเฮ็ดให้ มันทุลักทุเลก็เลยทำให้เรือมันจม คนที่อยู่ในเรือทั้งญาติทั้งโยม กับพระเนี่ยต่างตะเกียกตะกายเอาตัวรอดกันได้ค่ะรวมทั้งญาติโยมบางคนเพิ่นก็สวมเสื้อชูชีพก็พอได้พยุงกันแล้วก็บางส่วนก็ยังมีถังน้ำมันค่ะพอได้จับมันก็เลยรอดบางส่วนก็เรือที่มันบ่จมนั่นแหละมันก็ยังโผ้ล่ให้ทันได้จับอยู่ค่ะจนกระทั่งลอยคอมาใกล้ฝั่งก็มีชาวบ้านที่เห็นเพิ่นก็ตะโกนบอกกันแล้วก็ลงไปซอยเรือกันค่ะขึ้นมาฟังได้ปลอดภัยสำหรับจุดเกิดเหตุน่ะมันสิเป็นแม่น้ำลึกอยู่เด้แล้วก็ไหลเชี่ยวอยู่เด้ค่ะ
อืม โอ้ โอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรือลำนี้เป็นเรือที่ล่มหรือเรือที่ไปช่วย
เอาบ่รู้ค่ะ
เออ
อาจจะบ่ล่มบ่ทุกลำก็ได้หรือเพิ่นสิเอาเรือลำนี้ไปซอยก็บ่ฮู้
เออ หรืออันนั้นมันล่มไปแล้วหรือเรือลำนี้ไปรับพระไหมหรือไง
นั่นแหละเนาะมันก็บ่ชัดเจนเนาะข่าวเนาะค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะทำให้ทุกคนตกใจมากและชาวบ้านเชื่อว่า
เออ
เป็นเพราะบุญบารมีของหลวงปู่เทศเทพรังสีเทศรังสีเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ที่เฮ็ดให้บ่เกิดการสูญเสียบ่เฮ็ดให้เกิดการล้มตาย
อืม พอได้เล่นน้ำให้คลายร้อนหรือยังไง
จ้า อันนี้ก็
อืม
เป็นการไปเอาบุญแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุค่ะ